เปิดประวัติสมบัติ เมทะนี สมฉายาพระเอกตลอดกาล นับว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทย ที่ได้สูญเสียอาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี ผู้ที่เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จากไปอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบห้า ปี สำหรับอาแอ๊ดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นทั้งนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ เคยได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลตุ๊กตาทอง และรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง นอกจากนี้กินเนสบุ๊กยังบันทึกไว้ว่าเป็นนักแสดงที่ได้รับบทเป็นพระเอกมากที่สุดในโลก โดยแสดงเป็นพระเอกถึง หกร้อยสิบเจ็ด เรื่อง สำหรับชีวิตครอบครัวของอาแอ๊ดเป็นลูกชายของคุณพ่อเสนอเมทะนีกับคุณแม่บุญมีเมทะนี เกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นถิ่นฐานเดิมของฝั่งคุณแม่ แต่เมื่ออายุได้เพียง เจ็ด วัน ครอบครัวได้ย้ายมาอยู่ที่แยกสะพานอ่อนในเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เพราะว่าในตอนนั้นคุณพ่อเป็นข้าราชการกรมรถไฟ และก็ยังได้สมรสกับคุณตุ๊กกัญจนาเมทะนี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง มีบุตรด้วยกันทั้งหมด ห้า คน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ จากนั้นจึงทำงานครั้งแรกที่บริษัท เอส ซี จี Engineering แต่เมื่อฐานะทางการเงินของบริษัทไม่ดีจึงลาออกมาเพื่อหางานอื่นทำ ระหว่างนี้จึงได้เข้าศึกษาต่อระดับอนุปริญญาที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวายและเข้าเกณฑ์ทหาร หก เดือน และได้พ้นเกณฑ์ทหารในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสอง จึงออกมาหางานทำโดยตั้งใจไว้ว่าจะรับราชการ ระหว่างที่เดินหางานอยู่นั้นก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงโดยบังเอิญ เมื่อเป็นที่ถูกตาต้องใจของแมวมองแถวโรงภาพยนตร์ คิงควีน ย่านวังบุรพา เพราะว่าด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ เลยเข้ามาแสดงละครโทรทัศน์เรื่องหัวใจปรารถนาเป็นเรื่องแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสาม คู่กับวิไลวรรณ วัฒนพานิช หลังจากแสดงละครโทรทัศน์อยู่ สี่ เรื่อง จึงหันไปแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในเรื่องรุ้งเพชรคู่กับรัตนพร อินทรกำแหงในปีพศสองพันห้าร้อยสี่ ต่อมาสมบัติเมทะนีได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีโปรแกรมวิชาบริหารธุรกิจจากสถาบันราชภัฏเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และระดับปริญญาโทและเอกจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย นอกจากนี้ก็ยังได้ลงสมัครการเมืองเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในเขตกรุงเทพมหานครได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับ หก จากที่ต้องการ สิบแปด คน โดยคะแนนเสียงถึง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก เสียง แต่ก่อนที่จะได้รับเข้าตำแหน่งก็มีการทำรัฐประหารซะก่อน และเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้ทราบข่าวร้ายว่า อาแอ๊ด สมบัติเมทะนี ได้จากไปอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบห้า ปี ท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนๆเหล่าวงการบันเทิงและแฟนคลับเป็นจำนวนมาก